รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ DUO ONTOUR กับดิฉันโบค่ะ
และดิฉันหน่องค่ะ
คุณผู้ชมก็คงจะงงใช่ไหมล่ะคะว่าพวกเราเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องซะสวยเชียวเพื่ออะไร
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
และเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราสองคนจึงต้องแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่และบรรยากาศนิดนึง
ว่าแต่ว่าที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยมีวัดเยอะมาก เราจะมาไหว้พระกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปเที่ยว แต่จะไปเที่ยวที่ไหนนั้นเรา
ขออุบไว้ก่อน
อืมเรายังไม่บอกค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะคะ ตามเราเข้าไปเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ตลาดน้ำอยุธยาคลองสาบัว ตั้งอยู่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา และอยู่ใจกลางสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อนุสรณ์สถานสมเด็จพระนเรศวร วัดหน้าพระเมรุ และเพนียดคลองช้าง ตลาดน้ำคลองสาบัว มีหลักในการดำเนินชีวิตคือ ทุ่งขวัญ ทุ่งปัญญา อภิรมย์ กระยาหาร วัฒนธรรมชม สืบสมัย ร่วมกันชู ชื่นเชิดชาติ ภูมิใจไทย เชิญท่านมา สร้างแก่นใจ ไทยนิยม ซึ่งที่นี่ก็จะเน้นความเป็นธรรมชาติ ซึ่งเห็นได้จากทุ่งนาและฝูงควาย ที่เรียกรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก ทำให้แอบนึกย้อนกลับไปว่ากำลังย้อนวันๆไปอยู่ในสมัยนั้นจริงๆ นอกจากนี้ยังมีดนตรีไทยบรรเลงขับกล่อมให้ฟังกันตลอดเวลา
ตลาดน้ำคลองสระบัวที่อยุธยาเนี่ยมีความน่าสนใจมากมายเลยนะคะ
ค่ะ เชื่อแล้วล่ะค่ะ ขนาดเดินต้องดูตั้งหลายรอบนะคะ ยังดูไม่ครบเลยค่ะ
คุณโบคะที่นี่นะคะไม่ได้มีเพียงแค่ตลาดน้ำเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีตลาดบกอีกด้วยค่ะ
แล้วตลาดบกที่ว่าเนี่ยนะคะ มีความน่าสนใจตรงไหนบ้างอะคะ
เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต้องให้คุณผู้ชมนะคะ ไปชมด้วยตาของตัวเองค่ะ
ยิ่งพูดเนี่ยยิ่งน่าตื่นเต้นนะคะงั้นคุณผู้ชมตามเราสองคนไปเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ที่ตลาดน้ำคลองสาบัวแห่งนี้ นอกจากตลาดน้ำแล้ว ยังมีความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตลาดบก ที่ตลาดบกก็จะมีสินค้าที่ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าประดิษฐ์ หรือว่าทำขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นของเล่นที่ทำจากไม้ เครื่องประดับต่างๆ จำพวกสร้อยคอ สร้อยข้อมือ หรือว่าจะเป็นพัด นอกจากนี้ยังมีของหวานที่สามารถนำมาทานเล่นได้ เช่นขนมเค้ก ไอศครีมกะทิที่ตักเสิร์ฟมาในลูกมะพร้าว แต่ที่สำคัญของตลาดบกที่เราจะพามาชมในวันนี้ เป็นการประดิษฐ์ตุ๊กตาดอกบัว ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามีรูปร่างแบบไหน ถ้างั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในภายในตลาดบกกันแล้วนะคะ นี่นะคะข้างหลังดิฉันนะคะ จะเป็นตุ๊กตาดอกบัวนะคะ ที่เป็นของที่อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้เป็นของที่ขึ้นชื่อภายในตลาดบกนะคะ มามาชมดูได้เลย ให้คุณป้าเขาสาธิตให้ดูนะคะ
ตุ๊กตาดอกบัว เป็นของเล่นที่มีการอนุรักษ์สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ เป็นของเล่นที่เด็กผู้หญิงสมัยก่อน มักจะนำมาเล่นกัน เพราะว่าอุปกรณ์หาได้ง่าย ในบ้านคลองสาบัวมีดอกบัวมากมายอยู่แล้ว วิธีการทำนั้นแสนง่ายดาย เพียงแต่ต้องระวังไม่ให้กลีบดอกบัวช้ำ ปัจจุบันนี้เหลือผู้ที่สืบทอดน้อยเต็มที ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจ ก็ลองมาชมและลองมาเรียนได้ที่ตลาดน้ำคลองสาบัวนะคะ
ชักจะหิวแล้วเนี่ย ไปหาอะไรทานกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะคุณโบ แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ นี่ค่ะ
อะไรคะเนี่ย
คูปองอาหารค่ะ เราจะต้องซื้อก่อนเข้างานนะคะ
หรอคะ
เพราะว่าที่นี่เขาต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ไปกินกันเลยดีไหมคะ
จะรออะไรครับ ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ไปไป
ภายในตลาดน้ำคลองสาบัว มีอาหารพื้นบ้านนานาชนิด ทั้งที่หากินได้ทั่วไป และหากินยาก เช่นโรตีสายไหม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ห่อหมกขนมถ้วย ข้าวห่อใบบัว ยำกลีบบัว ส้มตำทอด ยำตะไคร้ ขนมเบื้องยวน และอื่นๆอีกมากมาย แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้อาหารเลยนั่นก็คือ การแสดงพื้นบ้านบนเวทีกลางน้ำ ซึ่งมีมากถึง สิบเอ็ด เรื่อง วันละ สี่ รอบการแสดง เปิดแสดงตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงรอบสุดท้ายเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งการแสดงในแต่ละรอบนั้นก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ชม การแสดงเหล่านี้ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก วันนี้เรามีตัวอย่างการแสดงมาให้ชม เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อย ถ้างั้นเราลองไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะการแสดงของวันนี้ได้จบลงไปแล้วนะคะ สนุกมากๆเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ งั้นเราไปสัมภาษณ์นะคะ ผู้ที่เพิ่งชมการแสดงจบไปเมื่อสักครู่นี้ดีกว่าค่ะ
อยากจะถามความรู้สึกคุณพี่นะคะว่ามาที่นี่มีความรู้สึกอย่างไรกับการแสดงแล้วก็ตลาดน้ำคลองสระบัวเนี่ยค่ะ
ค่ะ ประทับใจ
ค่ะ แล้วก็คิดว่าจะกลับมาที่นี่อีกไหมคะ
มาก็แน่นอนค่ะ อ่า วันนี้มาคนเดียว เดี๋ยวต้องพาสามี
อ๋อนี่มาดูลาดเราไว้ก่อน
อันนี้มาทัวร์
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ต้องถามพี่ก่อนเลยว่าแสดงเป็นตัวอะไรกันบ้างอะคะ
ผมนะฮะเอาเป็นผมผมเล่นเอ่อพญาครุฑฮะแล้วก็เป็นเจ้าชายในพระสังแล้วก็เป็นตัวตลกครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เป็นเจ้าชายที่ติ๊งตองนะครับ
ค่ะแล้วพี่ล่ะคะ
ผมตั้งแต่เช้าก็วันนี้เล่นแทนเป็นพานบุญครับ แล้วก็เรื่องที่สองเป็นไกลทอง เรื่องที่สามเป็นพระอินทร์ครับ แล้วก็เรื่องที่เรื่องสุดท้ายเรื่องกากีครับเสน่หา
ค่ะก็อยากจะให้พี่สองคนนะคะเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือว่า ให้มาเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เชิญชวนให้คนมาเที่ยวที่นี่มากขึ้น
ที่นี่อะค่ะ
ค่ะ
ตลาดน้ำคลองสระบัว
ค่ะ
ก็มันมาดูกันได้เยอะนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ไกลนะครับ แต่ก็มาดูพวกผมเอ่อที่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไว้ที่ว่าเป็นละครลำของพื้นบ้านนะครับ เป็นเรื่องราวต่างๆในสมัยก่อนครับ แล้วก็มาประยุกต์ประยุกต์ขึ้นมาใหม่เขาเรียกว่า ละครลำแบบประยุกต์เอ่อประยุกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะมีหลายๆเรื่องครับก็จะมีมีเรื่องไกรทองจันทโคลบเอ่อ
คอนลำพื้นบ้านแบบประยุกต์
เสน่หากากี แล้วก็เอ่อ
พระสุทนมโนลา
อ่าแล้วก็โอ้ยเยอะ
เยอะสิบเอ็ดเรื่องครับ
สิบเอ็ดเรื่องครับเอ่อมาสิบสองก็มีครับ เยอะแล้วสิบเอ็ดเรื่องครับ ก็ก็จะเล่นแบบนี้ครับเอ่อทุกวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ ก็เชิญมาดูกันเยอะๆนะครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณพี่สองคนมากเลยนะคะผู้เชิญชวนให้คนเนี่ยเข้ามาเที่ยวในตลาดน้ำคลองสระบัวให้มากขึ้นนะคะ
มามา
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ปีนี้รณรงค์ไทยเที่ยวไทยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดน้ำอยุธยาคลองสระบัวนะคะ เวทีละครพื้นบ้านคลองสระบัวยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มีละครรำทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่องนะคะ เสนอวันละสี่รอบการแสดงไม่ซ้ำเรื่องการแสดงค่ะ เวทีแห่งเดียวที่ใช้ท้องฟ้าเป็นหลังคาโรงละครและใช้พื้นน้ำเป็นพื้นเวที นักแสดงทุกคนนะคะ ใช้ใจเล่นแล้วก็ใช้แรงเต็มที่เลยค่ะ โดดน้ำจริงเจ็บจริงค่ะ ไม่ใช้ stand-in มาดูกันนะคะ
ค่ะงั้นวันนี้เราสองคนต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วที่ตลาดน้ำคลองสาบัวนะคะ เปิดเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์และวันหยุดนะคะตะฤกษ์เท่านั้นนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็การแสดงของที่นี่นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ รอบด้วยกันทีเดียว ให้เราดูด้วยกันอย่างเต็มอิ่มเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ และท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะคะ
อืม
ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาที่เบอร์โทรศัพท์และอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายการ DUO on Tour ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ถึงวันที่เรารอคอย วันดีๆที่หายไป A brand new day has begun รักเรามีจนล้นใจ ส่งออกความรักต่อไป ออกไปแสงสว่าง เพราะโลกได้สร้างคนให้มีหัวใจ และค่อยๆเพิ่มเติมมาความรักใส่ เปิดใจเราไว้ให้เป็นสุข เปิดใจเราไว้ให้เพราะโลกได้สร้างคนขึ้นมามากมาย ไม่ว่าที่ไหนเพียงแค่ใจรักกัน ให้ความสุขนั้นเป็นของเรา Open up, open up some happiness. Open up, open up some happiness. Open up, open up some happiness. Open up, open up.